สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ตามช่องทางนี้เลยนะครับผมหรือจะกดปุ่มเพิ่มเติมใต้คลิปนะครับผมจะมีช่องทางสั่งซื้อไปยังลิงก์ต่างๆครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผมมีร้านพูนสุขนะ เดี๋ยวผมจะมาบอกอ่าตัวนี้จะเป็นหัวเกียร์ Honda นะ ตัวนี้จะเป็นหัวเกียร์สามเหลี่ยมนะ แต่ตัวนี้จะเป็น ยี่สิบหก มิลนะ ตัวนี้จะเป็นตัว ยี่สิบแปด มิลนะเดี๋ยวผมจะบอกวิธีวัด อ่าก่อนอื่นซื้อกับทางร้านนะครับผม อันนี้นะ ผมจะอัดจระบีให้อย่างดีนะครับผมนี่จนเต็มเลยนะ นี่ ซื้อกับผมสบายใจได้เลยนะครับผมใช้งานยาวๆนะ ผมวิธีการซื้อเนาะมันก็จะมีฟันนะครับผมนี่นะ เราต้องนับดูนะ ตัวนี้เป็นแกน แปด มิล เก้า ฟันนะครับผม ตัวนี้จะเป็นกระบอก ยี่สิบหก มิลนะ นี่รุ่นนี้อย่างดีนะ ส่วนตัวนี้จะเป็นทรง Honda นะ นี่ก็เหมือนกัน แปด มิล เก้า ฟันนะ ลูกปืนมันจะใหญ่แล้วก็ เฟืองใหญ่เนาะ ถ้าเรามีเวอร์เนียนะครับผมแล้วก็วัดเลยเนาะ แต่ถ้า ลูกค้าไม่มีเวอร์เนียนะครับผมอ่าตัวนี้นะ อันนี้จะเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะ ก็คือ ยี่สิบแปด นั่นแหละ ส่วนตัวนี้นะครับผม อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น ยี่สิบหก มิลนะ นี่ ยี่สิบห้าจุดเก้า ยี่สิบหก มิลนั่นแหละ ทีนี้แต่ถ้าเราไม่มีเรามีตลับเมตรนะ วิธีการวัดก็คือให้ลูกค้าเนี่ยเอามาทาบแบบนี้ ก็คือเอาไม่ไม่ไม่เอาอย่างนี้นะ เพราะว่าบางทีมันจะไม่ตรงนะ เราต้องนี่เอาเลขศูนย์นี่เอาเลขสิบนี่เป็นตัวตั้งนะครับผม นี่นะ เพื่อเห็นไหมมันจะเป็น ยี่สิบแปด มิลนะครับผม นี่ตัวนี้ ยี่สิบแปด มิล ทีนี้เอาตัวนี้ออก ตัวนี้พอวิธีวัดตัวนี้ก็เหมือนกันนะ นี่เอามือใครไปนะ นี่เราวางให้มันตรงเลขศูนย์แบบนี้ นี่นะ นี่มันก็จะเป็นยี่สิบหกมิลนะครับผมเห็นไหม นี่วิธีวัดนะ เวลาเราจะสั่งซื้อนะครับผมโอเค ประมาณนี้นะครับผม โอเค ตัวนี้เป็น Honda เนาะตัวนี้ตัวนี้เตรียมจัดส่งให้กับคุณ สุ จิตรานะครับผมที่จังหวัด บุรีรัมย์นะ ขอบคุณลูกค้ามากๆครับผมเป็นตัวนี้นะ นี่สมบูรณ์ครบนะครับผมตัวนี้ส่ง Honda นะ โอเค สินค้าพร้อมจัดส่งครับ ขอบคุณครับ